บ่ใช่
นี่นี่เด้อจ้าเด้อนี่
บ่นี่ละตัวนี้ละ
ยายที่ยายหามานี่เด้อจ้านี่ป้ายายสิทอดกินแรงเด้อจ้านี่แต่หน่อไม้ยายก็หัดไว้แล้วนี่ยายเฮ็ดไว้แล้วนี่เด้อจ้านี่ กับ
ผัดลูกชิ้น
ผัดลูกชิ้นเด้อจ้าเด้อผัดลูกชิ้นให้หลานชายหลานชายบ่กินปลากลางเด้อจ้าเด้อ
ให้ร้าน
สวัสดีจ้า คลิปนี้ยายจาไมก้า เห็นหยังตาทอง
ผัดลูกชิ้นกับทอดปลาพี่น้อง สวัสดีครับ
<laughs> ป้าสิหามาเด้อบัดนี้ตาทองสิเฮ็ดกินเด้อจ้าข้าวแรงจากหน่อยนี้เด้อจ้าเด้อ ตัวนี้ยายก็สิเอาไปห้อยไว้นี่หน่อใหม่เด้อจ้า ไปฝาเท้า เดี๋ยวพริกลงไป ผัดลูกชิ้นให้หลานชาย พริกลงไป น้ำลงไปนิดๆ คั่วแล้วก็จะ <coughs> โอ้ยขอโทษขออภัยด้วยจ้าเด้อ ผงนัวลงไป ใส่หลายใส่หลายใส่น้อยใส่น้อย อืม ซอส ใส่ซอส ใส่ซอสผาเขียวกับ ใส่ซอส น้ำมันหอยใส่ลงไปเลย ใส่ ใส่น้ำตาลนิดๆ ทอดเป็นน้ำจังซี่เลยเด้อจ้าจังน้องนั่นมักใส่น้ำลงไปน้องนั่นมักจาน ใส่ไผ่ตูไทย หรือใบกะเพรา เด้อจ้าเด้อ สุดท้ายแล้วเด้อจ้าเด้อมามามาพายกระติกมาเอาในยายเด้อ เออพายกระติกมาจำบวยแล้วก็มาแบ่งเอาในยายสุผู้สุคน มื้อนี้ผัด ลูกชิ้น กับป้าเด้อจ้ามื้อนี้ ป้าก็หามากะสิ
ผัดกะเพราลูกชิ้น
ผัดกะเพราลูกชิ้นจ้า <laughs> เด้อจ้า นี่นี่เรนูหนึ่ง <laughs> ได้กับบัวเนาะ
แล้วเมนูหนึ่งพี่น้อง
อันนี้ผัด ลูกชิ้นเด้อจ้าบ้านนี้ยายจะไปทอดปลาต่อเด้อจ้าเด้อ ไปทอดปลา เอาปลาลงไป <laughs> นี่จ้า
เอาป้าหาทอดหามือนี้ด้วยพี่น้อง
อืมหามันนี่
ทอด
ทอดกรอบๆแจ่วก็กินกับสมเด้อจ้า นี่ นี่ หามาต้องทอด กินเนาะพี่น้องเนาะ
แซ่บอีหลี
เออคันได้หลายก็เฮ็ดปลาแดกปลาหน่อยก็ดีได้ป้าแบบนี้เนาะเฒ่าเนาะ
โอ้ยนี่แหละเป็นปลาแดกแซ่บ
เอออีกเออแซ่บ เฮ็ดส้มก็แซ่บเนาะ
จ้า เอามาให้ที่ตรงนี้
เออพ่อครัวดิ
มาว่าเนาะมาว่า
พ่อพ่อครัวนี่ว่าเดียวจ้า
จ้า
ต้มใบทะแก้วกับกะปิ
เอาน้ำตาลใส่กันหน่อย
นี่ตัวน้อยๆมันเอาน้ำตาล
น้ำตาลใส่กันหน่อย
น้ำตาลใส่จักหน่อยเลยจ้าเด้อนี่จักหน่อยแม่สิต้มโอ้ยจักหน่อยแม่
ชูรสใส่ลงไป พริกก็คือเก่าแหละพี่น้อง
พริกพริก เออ
คิดดูเถอะ
แฮมแฮม เออ
อ่ากล่อง
<laughs> เออ นี่เห็นบ่พี่น้องแฮมแฮมจังซี่ อืม
เงียบกับแขวเต้นปากเลยน้องพี่น้อง ยำจวบก็มา
อ่ะตักออกบัดนี้
ตักออกด้วยพี่น้อง
เออน่าเจียน่ากินเนาะ
ใส่อีกเลยด้วยพี่น้อง
จ้า โอ้ยหาวมากอะเฮ็ดกินหมดเลยเนาะพี่น้องเนาะ เออ
อ่าครับ
โอ้ยเจ็บอยู่รักษาเนี่ย
ฮ้อนพี่น้องฮ้อน พอจะกินฮ้อนฮ้อนเด้อ
บ่ บ่
เป่าก็บ่หาย
เออ
อืม
มาเด้อพี่น้องมาเด้อทอดแล้วงามเนาะเฒ่าเนาะอืม
อืมแขวดีๆพี่น้องแขวดีๆ
มามามา ป้อนมือมากินกับยายกับตาทองเด้อนี่
อ
อืม
ื ม แขวดีแซ่บแซ่บ
<laughs> ถึงใจตาทอง โอ้ยเป็นตาหน่าแซ่บมาพี่น้องมาแฟนคลับทั้งทั้งในทั้งต่างประเทศเด้อจ้าเด้อมามา มาเอามาเอา ทั้งในประเทศเฮา <laughs> สุผู้สุคน
อืมแซ่บอีหลี
สิเป็นกำลังใจให้ยายมามากินมากิน กระทะที่สอง ดูจ้า
เฮ็ดให้ยายยายคนเด้อพี่น้อง ยายท้องเป็นตาคนคุ้มเลยแล้วพี่ ตักออกแล้วเด้อพี่น้อง
กระทะที่สองตักออกอีกแล้ว อืม กระทะที่สาม นี่ กระทะที่สาม
บ่แล้วยายบ่มาเฮ็ดหูแล้ว
จ้า <laughs>
ให้แต่ยายท้องเฮ็ดหูแล้วจักเทื่อ
แต่แกทองพี่น้องเป็นพ่อครัววันนี้เป็น พ่อครัวให้ข้อยกิน เป็นยายทองเฮ็ดให้กิน
แล้วยายมาเฮ็ดก็บ่มาเฮ็ดจักเทื่อ แม่นบ่ สุดท้ายเด้อพี่น้อง
สุดท้าย เอ้ยมื้อนี้ กินแซ่บๆไปเลยยายสิตำเอาดอก
แจ่วส้มบักรุงมะละกอ
อืม
ตำส้มบักทั่วก็ได้พี่น้อง อืมหมดแล้วพี่น้อง
อืม นี่ หน่อไม้ตัวน้อยๆมันเด้อจ้าตาท้องสีข้าง ไว้ถ้าต้มแจ่วเด้อจ้าแต่ส่วนหนึ่งนั่น เห็นหยังเท่าส่วนหนึ่งนั่นหนึ่งเนาะอันนี้ส่วน
หนึ่งหาดไว้พี่น้อง
หัดไว้ตัวนี้ต้มแจ่วเด้อจ้า
ตัวนี้ตัวต้มแจ่วไว้ถ้าแจ่วกะปิพี่น้อง
อืมเอา ตาลมาใส่เท่าน้ำตาลใส่นิดๆ แจ่วกะปิ หน่อไม้ไผ่ปลาแจ่วกะปิแซ่บแซ่บเด้อจ้าเด้อ หน่อไม้หยังก็แซ่บหมดเออ
น้ำตาล น้ำตาลด้วยพี่น้องนี่
ใส่น้ำตาลลงไป
หน่อยหนึ่ง
ใส่รสใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยเออบ่ใส่แจ่ว
ใส่หน่อยหนึ่ง
เออทอดแล้วแล้วเด้อจ้านี่สองอย่างเด้อจ้าเด้อแต่ยายบ่ได้กินอ่างดอกเด้อจ้า มาเด้อพี่น้องมาเอาในยายเด้อ สุผู้สุค
ตาชิมก่อน
น อืม มาเอาในยายคนละ
ตาชิมอ่างไว้แล้วพี่น้อง
อืมคนละถ้วยสองถ้วย <laughs> ถ้วยนี่ก็แบ่งกันกินเนาะพี่น้องเนาะมาเอาในยายเด้อแซ่บๆไปเลยมื้อนี้แต่ยายบ่ได้กินอ่างดอกเด้อจ้าถ้าชอบคลิปยายคลิปเฮ็ดกินเฮ็ดอยากก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ยายเด้อขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ ที่แพนครับให้ยายมาตลอด ได้ผิดพลาดประการใดยายขออภัยด้วยจ้ารักนะทุกค
สวัสดีครับโปรดติดตามคลิปต่อไปด้วยพี่น้อง
น
สุดท้ายชิมไหมครับ
สวัสดีครับ
เออน้องนั่นหิวข้าวแล้วให้กินก่อนเด้อจ้าเด้อนี่ เอา เออนี่ของมักน้องนั่น เออจะได้ลูก
แซ่บครับ
แซ่บดิ <laughs> อืม ดาว โอ้ย ถือใจ น้องนั่นคักเลย แซ่บแซ่บเยี่ยมเยี่ยมจ้ะลูกเอ้า
เดี๋ยวก็ เหงื่อมาเลย
เสียมังเลย
สวัสดีครับ
เออกินจ้าบัดนี้นั่งกิน มันยังเตเว่นอยู่เลย อันน้องนั่นบอกอันอันนี้คนใหญ่บ่ทันกินได้อจ้าเด้อเอาแค่นี้แหละจ้า
เอากินน้ำหนองนั่นเลยค่ะแซ่บ
แซ่บ เออ